วัสดีครับ สวัสดี FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับ ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปแกว่งไฟกันต่อนะครับผม ลงมาเอาน้ำนะครับผม ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยครับผม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งกันด้วยครับผม มาจอบดูไร่ดูสวนนะครับผม กลัวไฟเข้าสวน เข้าไร่เข้าสวนนะครับผมพี่น้อง บรรยากาศกันนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ช่วยเข้ามาดูคลิป ช่วยเข้ามาดูไลฟ์ ช่วยกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับผม ช่วยเข้ามาติดตามคลิปกันด้วยนะครับผม นี่ก็สวนพ่ออ้อมนะครับผม นี่ก็สวนของโจ้สายลุยนะครับผม บรรยากาศแกว่งไฟนะครับผม เฝ้าไร่เฝ้าสวนนะครับผม มาดูไร่ดูสวนนะครับผม กลัวไฟเข้าไร่เข้าสวนนะครับผม พี่น้อง นี่นะครับผม บรรยากาศกันนะครับผม ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยครับ ช่วยเข้ามาดูคลิป ช่วยมาติดตามคลิป ช่วยกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม บรรยากาศกันนะครับพี่น้อง มาทำเรื่องเอา เดี๋ยวพ่อโอนเงินทำบัญชีให้ มาทำบัญชีเอา เอ๊ะ นี่นะครับผม บรรยากาศกันนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม มาแกว่งไฟอยู่ไร่อยู่สวนนะครับพี่น้อง บรรยากาศกันนะครับผม นี่นะครับผม อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่มาติดตามคลิป ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยครับผม นี่มันเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม จากช่องโจ้สายลุยนะครับผม ขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผม บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับผม ขึ้นมาแกว่งไฟนะครับผม เดี๋ยวขอนั่งพักก่อนนะครับ ลงไปเอาน้ำดื่ม เฝ้าไร่เฝ้าสวนนะครับผม บรรยากาศอยู่สวน อยู่สวนนะครับผม อยู่สวน อยู่ไร่อยู่สวนนะครับผม บรรยากาศกันนะครับผม ขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ